สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคครับ ตอนนี้ ญากับลูกไผ่ญาติตำบักหุ่งกันเอิ้น FC กินข้าวในแม่ละสาวเล่าว
บ่กินดอกเปลือง
สาวเล่าว <laughs> บ่กินดอกเปียงนะท่านพี่น้อง คือวางสั่น
เปลืองตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งใส่ครกว่าสั่นโอ้บ่ ตำใส่ครกบ่โอ้
เอ้า เฮ้ยชิบหายแล้วลืมข้าวว่าเอายางนี่
มีอย่างแน่เลยนะกินตำบักหุ่ง
เนี่ยเขาก็อันนี้เหรอ
แม่นี่
ทอดไส้กรอกนะครับ
แต่ว่าหนูเฮ็ดขาดแล้วเสร็จ
ครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับ
สองเสร็จแล้ว
มากินข้าวน้ำกันเด้อครับ FC ตำบักหุ่งครับ
หามาให้
อาหารตอนเที่ยงก็คือ
ดีดปาก
ส้มตำ นะครับ อาหารจานด่วนอาหารจานเด็ด มื้อเที่ยง นะครับ ตอนนี้ย่ากับลูกไผ่กำลังญาติกัน
อืมกินข้าวบ่แซ่บพอ บ้า
ครับ มาในคลิปนี้นะครับก็มีตัวเลขแนวทางนะครับ กลับมาแล้วนะครับเซียนพรมคนโคราชนะครับ สำหรับเซียนพรมนี่ก็เคย นะครับ มาลงทางช่องเฮา อยู่พักหนึ่งนะครับ เพราะว่า กับแนวทางตัวเลขของเพิ่นก็ถือว่าเข้านะครับ หลังจากแนวทางช่วงหลังมาแนวทางเพิ่นหลุดนะครับ เพิ่นก็หยุด ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทางแอดวิไลนะครับ ช่วงนี้นะครับว่าแนวทาง เขาดีเดือนดีก็เลยอยากนำมาเสนออีกรอบหนึ่งนะครับเซียนพรมคนโคราชครับ1 สิงหาคม 2567 นะครับ คุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ บ่แม่นเซียนใหม่เด้อครับ FC เซียนพรม เคยมาลงทางช่องเฮาแล้วนะครับ ตอนนี้กลับมานะครับ ถือว่า เบิ่งตัวเลขแนวทางแล้วนะครับ งามนะครับ FC ถือว่างามเลย คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามมาชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางแอดวิไลนะครับ ให้กำลังแรงใจทาง เซียนพรมกันนะครับ เพื่อได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาคลิปแนวทางมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เอาครับช่วงนี้เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับก็ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายกัน ให้คุณพ่อคุณแม่รอคอยติดตามกัน ในการเน้นย้ำโค้งสุดท้ายแต่ละสำนักนะครับ รอติดตามกันเลย แล้วก็ FC ใหม่นะครับที่เขามาติดตามขอบกราบขอบบุญขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังแรงใจกันนะครับ ครับเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนพรมคนโคราชกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของเซียนพรมนี่นะครับเพิ่นให้มาเป็นเลขติดแล้วก็หลัก10บนหน่วยบนนะครับ ย้ำว่าเป็นบนเด้อครับแนวทางของเพิ่น ยืนหลักมาให้เลยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่จับเอาเองก็ได้นะครับ เฮาจะมาเริ่มจากเลขติดบนนะครับ <coughs> มาเริ่มจากเลขติดกันก่อน ติดบนนะครับ ติดบน
มันนั่ง
ติดบนงวดนี้นะครับ1 สิงหาคมเซียนพรมได้ เบิ่งตัวเลขหน้าทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอ ติดบนมี3ตัวนะครับ ติดบนก็คือครับ3 4 5นี่คือติดบนนะครับ10บนนะครับมาเบิ่งหลัก10บน
ดอกยางยัง
ครับ10บน
สีหยัง
10บนมี3 4 7 8 3
เมื่อกี้มันดีปะ
4 7 8นี่คือหลัก10นะครับ ต่อไปครับ
กินแล้ว
หลักหน่วย
ใส่เป็น
เอาออกหนัง
นี่คือหลักหน่วยนะครับ FC
เขาตัวเขาตีเขา
หลักหน่วยมี
ปาก
โอ้
3
เขาก็เหมือน
ตลอดเลย
4 7นี่คือหลักหน่วยนะครับ FC เดี๋ยว FC คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยว ตั้งกันไปได้จะมา เน้นย้ำให้ว่าเพิ่นแต่ละหลักเพิ่นเน้นตัวใดมานะครับ FC คุณพ่อคุณแม่สามารถ จับคู่เอาเองได้เลยนะครับ ครับมาเบิ่งเน้นย้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่สามารถจับเอาเองได้นะครับเพราะว่าเพิ่นยืนหลักแล้วครับ ติดบนนะครับ เลขติดนี่เพิ่นคือวงกลมมาที่4นะครับ คิดว่า4
เนี่ยไม่
หลัก10
เซ็ตออก
4ครับ4จะเป็นหลัก10
เกี่ยวก่อยก่อย
หลักหน่วยนะครับ FC เพิ่นวงกลมมา2ตัว
เอามาเกี่ยวเรื่อง
หลักหน่วยคือ วงกลมไปที่
เขียวเลย
4กับ7
เนี่ยโอ้นะ
4กับ7นะครับ
หนูเลย
นี่คือหลักหน่วย
เขียว
นะครับ FC
อีกแล้ว
10บน หน่วยบน คุณพ่อคุณแม่เลขติดกับ4นะครับสามารถจับเอาเองได้เลยนะครับเพราะว่าเพิ่นยืนหลัก หลัก10ก็คือ4อยู่แล้วครับหลักหน่วยก็อาจจะเป็น4 7เม็ดเดียวเป็นไปได้นะครับ4 7เม็ดเดียว นะครับ FC เบิงเพราะว่าติดเพิ่นก็เด่น
สามค่ะ
เบิ่งคนมูหลายๆแบบ
4 10 บนก็เด่น4หน่วยก็เด่น4นะครับ
ซากะโลน
เป็น 7 4 เม็ดเดียวก็ได้
ซากะโลน
เหลือเหลือง
เต็มท้องเลย
คุณพ่อคุณแม่นะครับ
หลาย
แนวทางเป็นบนเด้อครับ FC
เป็นยังไงผมมาสั่น
บนนะครับเพราะว่าในสคริปต์ก็บอกอยู่แล้วว่าติดบน
เต็มท้อง ไปกวดไปบ้างนึง
นะครับยืนลักมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเซียนพรมคนโคราช นะครับงวดนี้คุณพ่อคุณแม่
ไหล
คือสิถูกอกโดนใจกันนะครับ
เออ
ถ้าเบิ่งตามเพิ่นยืนลักตัวเน้นมานะครับแนวทางจะเป็น
เป็น ที่กี่กับโลนเพราะว่ามันเป็นน้ำสี
นะครับก็คือ เป็น7447แค่นั้นนะครับ FC เป็น
แต่สี
7447เม็ดเดียว
เบิ่ง
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักตัวอื่น
โลน
นะครับ
เพราะว่าบ่เขียน
ก็สามารถจับเองได้นะครับเพราะว่าเพิ่นยืนลักมาแล้วติดบนมี3 4 5 นะครับ
กี่หลายกันหลายเนาะเดี๋ยว
หลัก10บน
หน่อย
3 4 7 8หน่วย3
เหลือแต่น้ำ
4 7เราสามารถจับเองได้นะครับ7447 7337 4884ก็สิประมาณนี้นะครับ FC ประมาณนี้นะครับเอาคุณพ่อคุณแม่เก่งอยู่แล้วนะครับจับเอาเองได้เลยนะครับ จับเอาเองได้เลยเซียนพรมคนโคราชกลับมางวดนี้มั่นใจแตกแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป อยู่ดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ